ยืมเงินทรูรีวิวสมัครกู้จริงถอนเงินและคืนหนี้ให้ดูเลย True Money Wallet ก็คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ แต่ชัวร์แน่นอนนะสำหรับเรื่องการยืมเงิน True Money Wallet นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตั้งแต่รีวิวสินเชื่อ True Money Wallet นะครับชื่อ KKP Cash Now นะว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะ ข้อแม้กติกาและเทคนิคต่างๆ ในการสมัครสินเชื่อด้วยนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยก็จะสมัครให้ดูจริง ๆ เลยนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ คุณสามารถทำตามได้เลยนะครับ ทีละ step by step เลยนะ วิธีการถอนเงินไม่ได้รับเงินกู้มาแล้วนะครับ รวมถึงวิธีการคืนหนี้ด้วยนะครับว่าต้องคืนหนี้ยังไงนะ รายละเอียดเทคนิคต่างๆ แทบจะตอบในคลิปนี้หมดแล้วนะครับ ยังไงก็รบกวนดูให้จบคลิปด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะฮะ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อและการออมเป็นหลักนะสำหรับใครที่สนใจเรื่องสินเชื่อและการออมเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยอยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลกติกาข้อดีข้อเสียข้อแม้อะไรต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับ ก่อนที่จะไปสมัครสินเชื่อนะ จะได้ไม่เสียเวลากัน โดยคลิปนี้นะครับก็จะมีข้อมูลทั้งที่บริษัทประกาศออกมา ข้อมูลจากภายนอกแล้วก็ความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมด้วยนะครับ ก็จะได้ทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเผื่อในคลิปต่อๆไปผมจะได้อัปเดตข้อมูลที่ผิดพลาดทีหนึ่งนะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะมารีวิวสินเชื่อ KKP Cash Now นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อเงินสดใน True Money Wallet นะ เราสามารถยื่นขอสินเชื่อกู้เงินยืมเงินผ่านแอป True Money Wallet ได้เลย โดย KKP Cash Now เนี่ยจะเป็นของธนาคาร เค เค พี หรือเกียรตินาคินภัทรนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับสินเชื่อตัวนี้ถูกกฎหมายนะครับ สามารถไปตรวจเช็คได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยและ บี โอ ที ได้เลยนะ นอกจากนั้นก็ต้องระวังให้ดีๆเลยนะครับ สินเชื่อนอกระบบและมิจฉาชีพเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ ชอบเอาสินเชื่อในระบบเนี่ยมาหากินนะครับ สินเชื่อในระบบเนี่ยจะไม่มีการติดต่อผ่านข้อความ ไลน์ Facebook เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่มีการโอนเงินก่อนกู้นะครับ ถ้าเกิดโอนก่อนเท่ากับโกงเลยนะครับ และสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรนะครับ ผมก็อยากคุณสมัครก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เคลียร์หนี้หมดแล้วนะครับ และเป็นพนักงานประจำมีเงินเดือนมีสลิปเงินเดือนเนี่ยคุณน่าจะลองดูนะครับ เพราะเต็มที่นะครับก็เสียเวลาเท่านั้นเอง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสินเชื่อทุกสินเชื่อเนี่ยก็จะบอกคล้ายๆกันนะว่าเขาอ่ะไม่ได้มีนโยบายว่าใครติดบูโรปั๊บปฏิเสธนะครับ แต่เขาจะดูก่อนว่าคุณมีคะแนนเครดิตบูโรเหลือเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดคนจ่ายช้านิดหน่อยเนี่ยคะแนนเครดิตบูโรก็อาจจะหล่นลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไม่จ่ายเลยเนี่ยคะแนนเครดิตบูโรเป็นศูนย์นะอันนั้นเข้าใจนะครับว่าเขาอะไม่ให้คุณกู้แน่นอนนะ ก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณเคลียร์นี้หมดแล้วนะครับ ลองสมัครลองกู้ดูก่อนนะครับ เต็มที่ก็เสียเวลาเท่านั้นเองนะสำหรับเรื่องความไวในการอนุมัตินะครับ สินเชื่อตัวนี้เขาแจ้งไว้ว่าอนุมัติภายใน หนึ่ง วันนะครับ แต่ก็ต้องขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเผื่อจะมีคนรอนานกว่านั้นนะ ว่าภายใน หนึ่ง วันทำการเนี่ยถ้าคุณสมัครวันหยุดนะครับหรือว่าสมัครตอนเย็นหลังบ่ายสามเนี่ยเขาจะไม่นับวันนั้นเป็นวันทำการนะครับ อย่างผมนะครับสมัครวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ แต่กว่าจะอนุมัติจริงๆนะครับ เงินเข้าเนี่ยวันที่ สอง เดือน แปด เลยนะครับ ก็ประมาณ หก วันเลยนะครับ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยคงมองว่านานมากเลยนะครับ หก วันนะกว่าจะเข้านะครับ แต่ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยวันพฤหัสศุกร์เนี่ยมันเป็นวันหยุดราชการนะครับ ไม่ทำงานนะ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือพูดได้ง่ายนะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยไม่นับเป็นวันทำการสักวันเดียวเลยนะครับ เริ่มนับจริงๆก็คือวันที่ หนึ่ง เดือน แปด นะครับ ซึ่งเป็นวันจันทร์นะ ก็กลายเป็นวันสมัครวันแรกของเรานะครับ และอนุมัติภายใน หนึ่ง วันนะครับ แต่ผมดันส่งเอกสารไม่ครบนะครับ ก็เลยต้องไปส่งอีกรอบหนึ่งในวันที่ หนึ่ง เดือน แปด ด้วยนะครับทำให้วันที่อนุมัติเนี่ยกลายเป็นวันที่ สอง เดือน แปด นะครับ แล้วก็เงินเข้าบัญชีเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยมีประวัติเสียนะครับ ถ้าเสียเต็มที่ก็คือจ่ายเงินเร็วโปะเงินเร็วเท่านั้นนะครับ มีงานประจำมีรายได้เข้าธนาคารชัดเจนแน่นอนนะครับ ทำให้มันเร็วมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นอาชีพอิสระเงินเข้าไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะช้ากว่านี้ก็ได้นะครับ สำหรับจุดเด่นที่เขาโฆษณาไว้ที่หน้าเว็บนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ สมัครง่ายๆผ่านแอป วงเงินสูงสุดถึง สี่แสน บาท ผ่อนยาวๆสูงสุด หกสิบ เดือน อนุมัติปั๊บ รับเงินเข้า wallet ทันที แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการสมัครผ่านแอป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยยืนยันตัวตนนะครับ คุณต้องไปยืนยันตัวตนที่ True Money Wallet หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจะมีสาขาตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องลองเช็คดูก่อนนะครับ ก็ลองหยุดคลิปดูก่อนก็ได้นะครับ ว่ามีสาขาในจังหวัดคุณหรือเปล่านะ ส่วนจุดเริ่มต้น ส่วนจุดที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือเงินเดือนรายได้เริ่มต้นที่ แปดพัน บาทก็สามารถสมัครได้ อนุมัติแล้วเงินเข้าบัญชีทันที ทำให้เร็วมากๆเลยนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่มีสลิปก็สามารถอัพ statement เน้น หก เดือนย้อนหลังได้เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ผมแนะนำให้สอบถามใน YouTube จะดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะเห็นคำถามได้ง่ายที่สุดนะครับ โดยผมจะตอบประมาณวันละครั้งนะ แล้วก็รบกวนถามให้ละเอียดชัดเจนด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นผมตอบไม่ถูกจริงๆนะ ก็คืออยากช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่เข้าใจคำถามเนี่ยผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจสอบถามเรื่องรายละเอียดหรือขอสินเชื่อนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือไปที่ True Wallet กดตรงสินเชื่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้แทนก็ได้นะครับ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลก็ได้นะ เค เค พี Contact Center นะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า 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 ทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ หรือที่ธนาคาร เค เค พี ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะ สินเชื่อตัวนี้นะครับเป็นสินเชื่อรูปแบบเงินสดเงินก้อนพร้อมใช้ โดยจะโอนเงินสดเข้ามาในบัญชี Wallet เลยนะครับ จากนั้นให้เราทยอยจ่ายเท่ากันทุกเดือนนะ จนกว่าจะครบงวด และเมื่อครบแล้วเนี่ยเราสามารถปิดบัญชีได้เลยนะครับ กรณีจ่ายก่อนเนี่ยขอให้จ่ายก่อนเพื่อลดดอกเบี้ยได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายก่อนหวังโปะกู้ใหม่เนี่ยอย่าทำนะครับ ธนาคารเขาไม่ชอบนะครับ การกู้ครั้งใหม่หลังจากที่คุณโปะอย่างรวดเร็วนะ คุณจะกู้ไม่ผ่านหรือได้วงเงินน้อยลงนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับให้วงเงินสูงสุดถึง สี่แสน บาทเลยนะครับ แต่เวลาเรากู้เงินจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้วงเงินสูงสุดนะครับ เพราะว่ากติกาทุกธนาคารใช้เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ เราจะได้เงินสูงสุดถึง ห้า เท่าของรายได้เลยนะครับ อย่างเช่นเงินเดือนของคุณ ห้าหมื่น บาทเนี่ยคุณจะได้วงเงินสูงสุดคือ สองแสนห้าหมื่น เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนของคุณเนี่ยน้อยกว่า สามหมื่น บาทนะ คุณจะได้วงเงินแค่ หนึ่งจุดห้า เท่าเท่านั้นนะครับ ก็อย่างเช่นคุณมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้วงเงินสูงสุดอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นของพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนนะสำหรับคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีใบรับรองเงินเดือนเนี่ยถึงจะเป็นพนักงานประจำก็ตามนะ คุณถือว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับสำหรับอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะได้วงเงินน้อยลงอีกนะครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานทางการเงินเลย ไม่มีสลิป ไม่มีใบรับรองเงินเดือน ไม่มี statement ไม่มีเงินเข้าบัญชีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ายากมากเลยนะครับ ถ้าเราสมัครสินเชื่อมาแล้วมากกว่าหนึ่งที่นะครับ วงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ ถ้ามีลูกแล้วแต่งงานแล้ว ยังมีภาระอยู่ผ่อนบ้านด้วยเนี่ยเขาก็จะลดวงเงินคุณอีกนะครับ และในบางอาชีพนะครับเขาไม่ให้กู้เลยนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ดอกเบี้ยสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ แต่ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมีบอกว่าดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยที่ แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยนะครับ แต่ไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลสินเชื่อที่มันคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ เค เค พี Personal Loan นะครับ ซึ่งถ้าดอกเบี้ยไม่ตรงกันก็ขอโทษด้วยนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นไปตามรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ โดยเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทเนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะลดลงเรื่อยๆเหลือ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตามรูปข้างๆนี้เลยนะ สำหรับระยะเวลาในการผ่อนนะครับ สูงสุดถึง หกสิบ เดือนเลยนะครับ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับยังไงถึงตรงนี้แล้วผมขอโฆษณานิดนึงนะครับ ผมเนี่ยมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งใน TikTok Facebook และ YouTube นะครับ ก็รบกวนกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ ผู้ค้ามีบัญชี True Money Wallet สัญชาติไทย อายุพนักงานประจำเนี่ย ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ อายุเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีนะ รายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเนี่ย แปดพัน บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้เลย อายุงานขั้นต่ำ สี่ เดือนขึ้นไปสำหรับพนักงานประจำเท่านั้นนะก็ขอย้ำเลยนะครับว่าคุณสมบัติผู้สมัครเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เขาขออายุ ยี่สิบ เนี่ยเราต้องอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะ อายุ สิบแปด ปีก็สมัครไม่ได้นะครับ เขาขอพนักงานประจำเท่านั้น คุณเป็นอาชีพอิสระก็ไม่ได้นะครับ เขาขอเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย คุณก็ต้องมีเงินเดือนมากกว่านั้นนะครับ ไม่งั้นคุณจะสมัครไม่ได้เลยนะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพนักงานประจำที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีใบรับรองเงินเดือนเนี่ย คุณถือว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับเอกสารประกอบการสมัครนะครับ อัปโหลดผ่านแอปได้เลยนะ ผู้ที่มีรายได้ประจำเช่นพนักงานบริษัทข้าราชการเนี่ยสลิปเงินเดือนที่แสดงรายได้เดือนล่าสุดนะ เจ้าของกิจการและอาชีพอิสระนะครับ รายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือนล่าสุดนะครับ สำหรับเจ้าของกิจการเนี่ย ถ้าเกิดอัปโหลดทะเบียนการค้าหรือหนังสือรับรองบริษัทเนี่ย จะได้รับพิจารณาวงเงินเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้ามีก็อัปโหลดไปให้หมดเลยนะครับ อาชีพที่สามารถกู้เงินได้นะครับ ก็คือได้ทุกอาชีพเลยนะครับ พนักงานประจำเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะครับ ขอแค่อย่างน้อยนะครับ รับเงินเข้าบัญชีนะครับ เพื่อให้มีรายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยโอกาสที่คุณจะสมัครผ่านเนี่ยก็จะสูงกว่านะครับก็ตามที่ว่าไปเลยนะครับ ก็ยังมีกติกาอีกมากมายเลยนะครับ อย่างกติกาที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คุณสมบัติของผู้กู้นะครับ เอกสารต่างๆนะ แล้วก็เรื่องที่เรายังควบคุมไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องเครดิตบูโรนะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดนะครับ ก็จะยากเลยนะ แล้วจำนวนธนาคารที่เราเคยสมัครสินเชื่อไว้ วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆนะครับ ความถี่ในการสมัครสินเชื่อนะ อาชีพของเรา อายุงานของเรา ภาระต่างๆของเรานะครับ ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถของเราอีกนะครับ เราก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะสมัครได้นะ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้หรือเข้าไปใน True Money Wallet ตรงสินเชื่อเพื่อสมัครได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ถ้าเกิดคุณหาไม่เจอจริงๆนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ และสินเชื่อเนี่ยต้องสมัครในแอป True Money Wallet เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถสมัครที่อื่นได้นะ ข้อความ ไลน์ Facebook เนี่ยมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับข้อแม้ที่ต้องรู้นะครับ ถ้ายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยคุณต้องไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ที่เซเว่นหรือที่ตู้ True ใน True Shop ก็ได้นะครับ มีการหักเงินค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของวงเงินด้วยนะครับ ประมาณหมื่นละ ห้า บาทนะครับ ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคนโวยวายนะ ไม่ใช้เบอร์ True ก็สมัครได้นะครับ ส่วนตัวผมใช้ เอ ไอ เอส ในการสมัครนะครับ อนุมัติแล้วเงินเข้า Wallet ทันทีเลยนะครับ อัปโหลดเอกสารเนี่ย ถ้าเกิดมีสลิปเงินเดือนให้อัปโหลดสลิปเงินเดือนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอัปโหลด statement ไปก่อนเนี่ย มันจะส่งไปเลยนะครับ แล้วต้องเสียเวลานั่งทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องการทำผิดกฎนะครับ ก็จะคล้ายๆกันทุกที่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมียอดหนี้ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณจะไม่เสียอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณมียอดหนี้คงเหลือมากกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย คุณจะเสียค่าโทรทวงหนี้ครั้งละ ห้าสิบ บาท ในยอดหนี้ที่ไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน สามสิบ วันเมื่อไหร่ปั๊บ คุณจะเสียครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเหมือนกันทุกที่นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องการปิดวงเงิน ลดวงเงินไม่ให้กู้อีก ไม่ให้กู้ซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกธนาคารทุกสินเชื่อในระบบเนี่ยเขาต้องนำส่งข้อมูลเครดิตบูโรนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าติดเครดิตบูโรแน่นอนนั่นเองนะครับ ยังไงก็อย่าพลาดเลยนะครับ เรื่องเครดิตเนี่ยคือเรื่องสำคัญเลยนะ สำหรับวิธีการกู้เงินกับ True Money Wallet นะครับ เราเข้าแอป True Money Wallet ก่อนเลยนะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยจะเจอกับบริการทางการเงินนะครับ ให้เลื่อนหาสินเชื่อ KKP Cash Now นะครับ หรือจะกดที่การเงินด้านล่าง กดสินเชื่อเลือก kkp Cash Now ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่หาไม่เจอเนี่ยสามารถไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เลยจะมาที่หน้านี้เลยนะ kkp Cash Now สินเชื่อเงินด่วนพร้อมใช้อนุมัติไว ไม่ต้องไปสาขา สมัครผ่านแอปได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็จะมีบอกจุดเด่นคุณสมบัติรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ ก็จะมีปุ่มด้านล่างขึ้นมา เข้าสู่บริการ kkp Cash Now เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกสมัครสินเชื่อก็จะเจอกับขั้นตอนการสมัครสินเชื่อนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนดังนี้เลย หนึ่ง กรอกข้อมูลเพื่อสมัครผ่าน True Money Wallet สอง พิสูจน์ยืนยันตัวตนด้วย Digital ไอ ดี สาม ยืนยันตัวตนรูปแบบ Digital ไอ ดี เอ็น ดี ไอ ดี สี่ อัปโหลดเอกสารนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ผมเนี่ยจะไม่มีขั้นตอนพิสูจน์ยืนยันตัวตนด้วย Digital ไอ ดี นะครับ เพราะผมเคยยืนยันตัวตนมาแล้วที่ True Shop นะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปทีแล้วกันนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะ ในหน้าใบสมัครสินเชื่อ KKP Cash Now เนี่ย ก็จะให้ใส่จำนวนเงินที่ต้องการนะครับ ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สี่แสน บาทเลย จากนั้นก็เลือกจำนวนเดือนที่เราต้องการจะผ่อนนะครับสำหรับเรื่องวงเงินนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าให้เราเลือกวงเงินสูงสุดที่เราต้องการเลยนะครับ อย่าไปลองต่ำๆดูก่อนนะครับ ให้เลือกที่เราต้องการจริงๆนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ ธนาคารเนี่ยจะให้เราเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่อย่างน้อยนะ เขาก็จะให้สูงสุดเท่ากับวงเงินที่เราต้องการนะครับ โดยปกตินะครับ ก็จะเป็นรายได้ต่อเดือนเนี่ยหักด้วยภาระที่เราต้องจ่ายนะครับ โดยรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทจะได้วงเงิน ห้า เท่านะครับ และถ้ารายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทจะได้วงเงิน หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อย่าลืมลบภาระที่ต้องจ่ายด้วยนะครับ ตรงดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ ผมกู้ให้ดูเฉยๆนะครับ กู้ ห้าพัน บาท ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย เขียนว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ แต่กู้จริงเนี่ยโดนดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ปกติแล้วกัน ข้างล่างนะครับก็จะเป็นดูรายละเอียดสินเชื่อ นโยบายความเป็นส่วนตัว ธนาคารเกียรตินาคินภัทรและนโยบายความเป็นส่วนตัวของบริษัท Essence Nano จำกัดนะ ก็แนะนำให้เข้าไปอ่านให้หมดก่อนที่จะกดถัดไปนะครับ ก็เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขในการบริการสัญญาให้สินเชื่อส่วนบุคคล ก็อ่านให้หมดเลื่อนลงมาให้สุดแล้วกดยอมรับ หน้าความยินยอมแก่ธนาคารเกียรตินาคินในการนำข้อมูลที่ได้รับจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด มาใช้จัดทำแบบจำลองด้านเครดิตก็กดยินยอมไปนะ สำหรับคนที่กลัวเรื่องเครดิตบูโรนะครับ ถ้าเกิดคุณเคยจ่ายช้าแต่จ่ายหมดแล้วเนี่ย ผมแนะนำมาทุกคลิปเลยนะครับว่าควรจะลองดูนะครับ เต็มที่ก็เสียเวลา แต่สุดท้ายก็แล้วแต่คุณนะครับ หน้าลูกค้าตกลงและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์รวมถึงความยินยอมต่างๆ เพื่อสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล KKP Cash Now ก็จะมีทั้งหมด สี่ ติ๊ก ก็แนะนำให้อ่านให้หมดทุกอันเลยนะครับ ทั้งหมด สาม ข้อนะ จากนั้นก็กดติ๊กถูกทั้งหมด สี่ ช่องแล้วกดยืนยันได้เลย หน้าข้อมูลส่วนตัวก็จะมีเบอร์ติดต่อ อีเมล สถานภาพสมรส ระดับการศึกษาสูงสุด สถานะของที่อยู่อาศัย อันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทุกอย่างมันมีผลต่อการสมัครสินเชื่อทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องเลือกใส่ให้ดีๆด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่อยู่จัดส่งเอกสารและที่ติดต่อได้นะ ถ้าเป็นที่อยู่เดียวกับบัตรประชาชนก็ติ๊กถูกได้เลย เพื่อใครถามว่าเอกสารส่งมาถึงบ้านหรือเปล่านะครับ มีส่งมานะครับ บุคคลที่สามารถติดตามได้เพื่อติดตามทวงถามหนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าสินเชื่อถูกกฎหมายเนี่ยจะติดต่อแบบสุภาพนะครับ และติดตามไม่เกินวันละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรับนะ ถ้าเกิดคุณไม่รับเขาก็จะโทรได้เรื่อยๆนะ ตามกฎหมายที่ออกมาเลยนะครับ ซึ่งเขาอาจจะโทรหาบุคคลอื่นก็ได้นะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถติดต่อเราได้นะครับ แต่ไม่ใช่สินเชื่อนอกระบบนะครับ ที่จะโทรไปหาทุกคนและสร้างความวุ่นวายเพื่อทำให้เราอับอายนะครับ และก็เผื่อใครถามอีกรอบนะครับ บางคนบางแอปเนี่ยมีคนโทรไปหาบุคคลอ้างอิงด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่เคยโดนเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะ เพราะว่ามีคนมาต่อว่าผมว่าทำไมไม่บอกว่าจะมีคนโทรไปหานะครับ ผมเลยต้องบอกเผื่อไว้ก่อนนะว่าอาจจะมีคนโทรไปหาก็ได้นะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลย ข้อมูลสถานที่ทำงานนะครับ อาชีพทำงานอะไรเนี่ยก็ใส่ลงไปได้เลยนะ โดยพนักงานประจำเนี่ยแต่ไม่มีสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนก็ต้องเป็นอาชีพอิสระเท่านั้น เพราะว่าพนักงานประจำนะครับต้องมีสลิปหรือใบรับรองเงินเดือนเท่านั้นนะครับ อายุงานกี่ปีและกี่เดือนนะครับ โดยเดือนนะห้ามใส่เป็นเลขศูนย์นะครับ รายได้ต่อเดือนแนะนำให้เป็นรายได้รวมค่าคอม โอ ที รายได้พิเศษทั้งหมดก่อนหักภาษีหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะครับ จะได้วงเงินสูงๆนะ ชื่อบริษัทที่ทำงานที่อยู่บริษัทเบอร์โทรที่ทำงาน ซึ่งก็ต้องบอกเหมือนกันนะครับว่าสินเชื่อบางตัวเนี่ยโทรไปหานะครับ ผมเคยเจอตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ KKP Cash Now นะครับ คุณเกี่ยวข้องกับบุคคลทางการเมืองหรือเปล่า ผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีติ๊กถูกว่าฉันมีสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับผู้ประกอบธุรกิจก่อนและภายในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมารวมกับการขอสินเชื่อทางนี้จากธนาคารแล้วไม่เกิน สาม แห่งนะ ซึ่งผมก็เพิ่งขอสินเชื่อฟินิกและเงินทันเดอร์ไปนะครับ ก็เป็นของ เอส ซี บี ทั้งคู่นะ รวมกับ เค เค พี เนี่ยก็ สอง แห่งพอดีนะ ก็กดติ๊กถูกได้เลยนะครับ และใส่จำนวนธนาคาร แล้วกดถัดไปได้เลยนะ ถ้าถามว่ามีผลอะไรไหมครับสำหรับคนที่มีเงินเดือนต่ำกว่า สามหมื่น บาทเนี่ย เราจะสามารถขอสินเชื่อได้แค่ สาม ธนาคารหรือ สาม สถาบันการเงินเท่านั้นนะแต่เฉพาะในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะขอได้ สี่ ธนาคารนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีเงินเดือนต่ำกว่า สามหมื่น บาทเนี่ย แล้วขอเกิน สาม ที่เนี่ย คือไม่สามารถกู้ได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นพิสูจน์ตัวตนด้วย Digital ไอ ดี นะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนนั่นเองนะ ส่วนตัวผมทำไปแล้วนะครับ ก็เลยผ่านไปดื้อๆนะ แต่ก็จะบอกวิธีการง่ายๆฟังแล้วกันนะครับ คือเราเนี่ยต้องไปที่ตู้ True Money ที่ True Shop หรือ True Coffee ที่เขาให้เปิดให้บริการนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกไปที่ เซเว่น ในกทม และอีก สามสิบแปด จังหวัด รวมกว่า หนึ่งหมื่น สาขาเพื่อไปยืนยันตัวตนก็ได้นะครับ ลองดูสาขาในรูปนี้ได้เลยนะ จากนั้นก็พกบัตรประชาชนและมือถือที่มีแอป True Money Wallet เนี่ยไปที่หน้าเมนูฉัน และเลือกระดับการยืนยันตัวตนรอได้เลยนะ หลักๆก็จะมีการเสียบบัตรประชาชน เอามาสแกน คิว อาร์ Code ให้เขาถ่าย เอาแอปมาสแกน คิว อาร์ Code ที่เขายื่นให้นะ แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองเท่านั้นเองนะครับ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้าสมัครสินเชื่อต่อได้เลยนะ โดยหัวข้อต่อมาก็คือ ยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัล เอ็น ดี ไอ ดี ก็กดถัดไปได้เลย ก็จะมาที่หน้าข้อมูลประกอบการสมัครสินเชื่อนะ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ กดถัดไปได้เลยนะ ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก็กดยอมรับได้เลย ระบบก็จะส่งหมายเลขอ้างอิงมาให้นะครับ ก็ไม่ต้องไปจดอะไรจำอะไรนะครับ ก็ให้เราไปที่แอป True Money อีกรอบหนึ่งนะ ไปที่เมนูกล่องข้อความเนี่ยตามในคลิปเลยนะครับ ก็จะเห็นข้อความสมัคร เค เค พี Saving หรือ KKP Cash Now เนี่ยให้เสร็จสิ้นนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะ หน้าตรวจสอบและยืนยันข้อมูล เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ยก็กดดำเนินการต่อได้เลย ก็จะต้องกรอกรหัส โอ ที พี ก่อน แล้วกรอกยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับ ใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการว่าเป็นเราจริงๆนะ จากนั้นสแกนใบหน้าถอดแว่นตา สแกนในที่ที่มีแสงสว่างนะครับทำให้รูปเหมือนในบัตรประชาชนด้วยนะสำหรับผู้หญิงเนี่ยต้องเปิดหูให้เห็นด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำตามที่เขาบอกเลยนะครับ อย่างเช่นกระพริบตาสองข้าง หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กดยอมรับการยืนยันตัวตนได้เลยนะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะ มาถึงตรงนี้ก็ให้รอจนกว่าระบบจะอัปเดตนะ ผมรอประมาณ สอง นาทีนะครับ ก็กลับมาที่หน้า KKP Cash Now เนี่ย ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการอัปโหลดเอกสารนั่นเองนะครับ กดถัดไปได้เลย มาหน้าอัปโหลดเอกสารนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าจะอัปโหลดอะไรนะ มีสลิปเงินเดือน หนึ่ง เดือนล่าสุด มีรายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือน ก็แนะนำให้อัปโหลดเอกสารตามนี้เลยนะครับสำหรับพนักงานประจำเนี่ยต้องส่งสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนด้วยนะครับ ก็เลือกเลยนะครับว่าจะอัปโหลดเอกสารอะไรก่อนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อัปโหลดสลิปเงินเดือนแบบ พี ดี เอฟ ไปเลยนะ แล้วก็กดบวกเลือกไฟล์ .jpg .pdf ใครจะถ่ายรูปก็กดกล้องถ่ายรูปได้เลยนะ ใครมีไฟล์ในเครื่องก็กดไฟล์ได้เลยนะครับ ซึ่งผมมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ก็กดไฟล์ก็มาที่โฟลเดอร์นะครับ เวลาเราเพิ่งโหลดอะไรมาเนี่ย มันก็จะมักอยู่ด้านบนเสมอนะครับ เราก็กดเลือกไฟล์ที่เราโหลดมาได้เลยนะครับ จากนั้นกดต่อไปนะ ถ้าเอกสารครบหมดแล้วนะก็สามารถกดอัปโหลดได้เลยนะครับสำหรับ statement เนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่จะมีรหัสเข้าเนี่ยต้องใส่ด้วยนะครับ โดยหลาย ๆ ธนาคารมักจะใช้วันเดือนและปีคริสตศักราชเนี่ยเป็นรหัสเข้านะครับ แต่ไงต้องเช็คให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเอกสารเข้าไปได้เลยนะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมยังไม่ทันอัปโหลดสลิปเงินเดือนในรอบแรกนะครับทำให้เขาตีกลับมา ผมเลยต้องส่งสลิปเงินเดือนอีกรอบนึงนะครับ ตามในรูปเลยนะ เอกสารไม่ครบไม่ชัดเจนอัปโหลดใหม่อีกรอบนึงนะครับ อันนี้แอบบอกนิดนึงนะ ผมไม่ชัวร์นะครับ เวลาที่ผมสมัครเนี่ย ผมอัปโหลดเอกสาร statement ก่อนทำให้มันไปเลยไม่สามารถกลับมาอัปโหลดสลิปเงินเดือนได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ผมสมัครวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กว่าจะรับเงินเนี่ยก็วันที่ สอง เดือน แปด เลยนะครับ รวมระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันเลยนะครับ ที่มันช้าเพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นวันหยุดราชการ และวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับทำให้เวลาที่นับวันจริงเนี่ยกลายเป็นช่วงวันที่ หนึ่ง วันจันทร์เลยนะครับ และรับเงินในวันที่สองเนี่ยก็ถือว่าตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะครับ สอง วันทำการนะสำหรับผมคือมันเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าช้าก็แล้วแต่นะครับ ไม่ซีเรียสนะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ สมัครวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยเขาไม่นับนะครับ ก็จะมาเป็นข้อความแจ้งเตือนในแอป True Money เลยนะครับ และข้อความแจ้งเตือนจาก เค เค พี นะ ว่าส่งเงินมาให้แล้วนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ตามที่เห็นในรูปเลยนะ ก็ให้เราเข้าไปใน True Money Wallet ได้เลยนะครับ ที่ KKP Cash Now เนี่ย ก็จะเห็นคำว่ายินดีด้วยสินเชื่อของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว และยอดเงินได้โอนเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ของคุณเรียบร้อยแล้ว มีรายละเอียดให้ครบเลยนะครับ ว่าเนี่ยผ่อน ยี่สิบสี่ เดือน เดือนละ สามร้อย บาท ดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็มีค่าธรรมเนียมจากภาษีอากร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินนะครับ ก็คือ สาม บาทนะ ก็กลับไปที่หน้าสินเชื่อได้เลย หน้าสินเชื่อ KKP Cash Now นะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ เราสามารถชำระเงินได้ที่นี่เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นเรียบร้อยนะครับว่าเงินเนี่ยเข้ามาในบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะ โดยสำหรับวิธีการโอนเงินไปธนาคารนะครับ ก็ไปเจอในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสมัครผ่านแล้วเนี่ยก็รบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าสมัครผ่านแล้ว สมัครสินเชื่อผ่านแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่มาดูคลิปของผมด้านหลังด้วยนะครับ จะบอกวงเงินด้วยก็ได้นะครับ มันไม่ถือว่าเป็นการอวดนะครับ มันเป็นการบอกว่าเนี่ยสมัครได้จริงนะ วงเงินที่ได้ก็โอเคอยู่นะ คนที่เขามาสมัครทีหลังเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจว่าแบบเอ้ย ฉันจะลองสมัครมั่งนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะสำหรับวิธีการถอนเงิน True Money Wallet นะครับ ก็ให้ไปที่หน้าแรกของ True Money Wallet นะครับ จากนั้นก็เลือกโอนเงินด้านบนได้เลย ให้เลือกโอนเงินไปยังบัญชีธนาคาร จากนั้นเลือกธนาคารปลายทางที่เราต้องการจะโอนไปนะครับ ใส่เลขที่บัญชีให้ถูกต้องและจำนวนเงินด้วยนะ จากนั้นก็ติ๊กถูกข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับด้วย แล้วก็กดโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเงินจะเข้าบัญชีภายใน สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็จะมีบอกช่วงเวลาด้วยนะครับ ว่าโอนได้ช่วงตีสองถึงห้าทุ่มนะ ส่วนช่วงห้าทุ่มถึงตีสองเนี่ยอาจจะโอนไม่ได้นะครับ และก็ไม่แนะนำให้โอนเงินในช่วงนี้ด้วยนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะมีปัญหานะครับ นอกจากนั้นนะครับจะโดนค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทด้วยครับ ถ้าโอเคแล้วก็กดตกลงเพื่อโอนเงินได้เลยนะครับ หน้ายืนยันการทำรายการนะครับ ก็เช็คถูกต้องอีกรอบนึงนะ จากนั้นก็กดยืนยันการโอนเงินที่ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินเนาะก็ถือว่าง่ายมากๆเลยนะ วิธีการโอนเงินนะครับสำหรับวิธีการคืนเงิน KKP Cash Now เนี่ยก็ให้เข้าแอป True Money Wallet จากนั้นก็ไปที่สินเชื่อเลือก KKP Cash Now หรือจะกดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ จากนั้นก็ไปที่หน้า Banner แล้วกดสมัครสินเชื่อได้เลยนะ ถ้าเราสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าสีฟ้าๆแบบนี้แทนนะ โดยการชำระสินเชื่อเนี่ยเราสามารถโปะได้ปิดได้ทันทีเลยนะ เมื่อมีเงิน แต่ถ้าเกิดว่าจะปิดหวังสมัครใหม่ได้วงเงินมากขึ้นนะครับ อย่าทำโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ดีนะ ธนาคารเขาไม่ชอบ และก็เขาจะไม่ให้เรากู้เงินด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ธนาคารชอบนะครับ ให้จ่ายตรงวันครบกำหนดจะดีที่สุดนะครับ ไม่จ่ายโปะ ไม่จ่ายเร็ว และไม่จ่ายช้านะครับนะ ธนาคารจะชอบที่สุดเลยนะ วิธีการจ่ายหนี้นะครับ ก็กดชำระสินเชื่อได้เลยนะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถเลือกชำระได้นะ ถ้าถึงกำหนดชำระ แต่กรณีนี้จะเป็นการโปะเงินนะครับ ไม่ใช่การชำระรายงวดนะครับ แยกให้ออกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินก็โปะ แต่พอถึงเวลาชำระค่างวดแล้วบอกไม่มีเงินไม่ได้นะครับ คุณต้องมีเงินสำหรับชำระค่างวดทุกครั้งด้วยนะ จะโปะก็โปะได้นะสำหรับเรื่องการจ่ายเงินนะครับ ผมแนะนำว่าโอนเงินมาที่ True Money เนี่ย แล้วค่อยกดชำระเงินจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมก็จะลองจ่ายไปก่อนเลยนะครับ สิบ บาทนะครับ ก็จะได้ลองดูให้ชัดๆเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะ สิบ บาทนะครับ แล้วก็กดต่อไปเลย มาหน้ายืนยันการทำรายการเนี่ย ก็เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าที่ทำรายการทั้งหมดเนี่ยถูกหรือเปล่านะ จากนั้นก็กดจ่ายเงินได้เลยนะครับ ก็จะมาที่หน้าทำรายการสำเร็จแล้วสำหรับการคืนเงินให้กับสินเชื่อ KKP Cash Now นะ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะสามารถชำระเงินคืนหนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเลยนะว่าการชำระเงินตรงเวลาดีที่สุดนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ธนาคารชอบมากๆ อนาคตไปเนี่ยมีสิทธิ์ได้วงเงินเพิ่มขึ้นด้วย แต่การชำระเงินก่อนเวลาชำระเงินด้วยการโปะหรือว่าปิดเร็วเนี่ยธนาคารเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชำระช้านะครับ ไปไกลๆเลยนะ ธนาคารไม่เอาคุณเลยนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะถ้าอยากจะสนับสนุนผมฟรีๆนะครับ ก็สามารถกดซื้อของใน Shopee Lazada เจ ดี Central ได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ หรือว่าจะสมัครพวกบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดสินเชื่อต่างๆ รวมถึงประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุต่างๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการสมัครของทุกๆท่านเลยนะครับ อยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟก็สามารถกด สมัครสมาชิกช่องได้ด้วยนะครับ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมไม่ได้สนับสนุนให้คุณเนี่ยไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือมาใช้เล่นๆนะครับ คุณควรจะกู้เงินก็ต่อเมื่อมีสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ หนึ่ง คุณต้องการกู้เพื่อไปสร้างธุรกิจใหม่สร้างรายได้ใหม่เท่านั้นนะครับ และอันที่สองนะครับ เป็นเรื่องฉุกเฉินจริงๆ อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับ คุณถึงจะไปกู้เงินนะครับ สำหรับกรณีอื่นผมไม่แนะนำนะครับ ช่องนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ และยังไงก็รักษาเครดิตกันไว้ให้ดีทุกคนด้วยนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาด้านการเงินทุกๆท่านเลยนะครับ และขอให้หลังจากนี้ไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอีกเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย